โดนทุจริตจำนำข้าว ไปเอาเอกสารมาให้ผมดูสักแผ่นครับ ไปเอาคำพิพากษามาให้ผมดูสักนิดนะครับมันไม่มี ไอ้พวกลิษยาไอ้พวกอิจฉา ไอ้พวกหน้าโง่ นายกปูโดนศาลลงโทษ ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 157 ไม่ลงโทษ ฐานทุจริตต่อหน้าที่ ดังประจักษ์ รัฐบาล ใช้มาตรา 44 ใช้กระทรวงการคลัง อายัดทรัพย์ 35,000 ล้าน แล้วก็ ให้กรมบังคับคดี ไปอายัดบ้านพัก สุดท้าย ท่านก็ต่อสู้ ศาลอุทธรณ์กลาง บอกรัฐบาลไม่มีอำนาจ ต้องคืนเงิน 35,000 ล้าน และถอนอายัดบ้านท่าน นี่ครับคือความเป็นจริง แม้ทั้งไอเนติบริกร เอามาดีเบตครับผม ออกโทรทัศน์เนี่ย ให้คนมารู้ทั้งบ้านทั้งเมือง ว่านายกปูไม่ได้โดน เรื่องทุจริต แต่ศาลตัดสินว่า ท่านบกพร่อง มันคนละข้อ กล่าวหากัน ส่วนต่อมานายบุญทรง ไปอุทธรณ์ แล้วไปอ้าง ข้อเท็จจริง ซึ่งศาลยังไม่ได้ตัดสิน ผมไม่ขอ พูดถึง และกรณีที่ การจำนำข้าว และ กรณีที่ อีกเรื่องหนึ่งก็คือจำนำข้าว แล้วก็มา จำนำข้าวสมัย ท่านนายก ชวน แต่กรณี สมัยนายกปูเรียกอะไรนะ
สมัยนายกปูเรียกประกัน นายกชวนเรียกประกันราคาข้าว จำนำราคาข้าว
นายกปูจำนำราคาข้าว จำนำ เนี่ยเกิดมาไม่เคยจำนำก็เลยจำไม่ได้ ก็ในที่สุด 200,000 ล้าน ที่เหลือรัฐมนตรีติดคุก2 ปีรอราคาญา3 ปี ที่ผมเทียบให้ฟังเนี่ย คือมันเคยมี ลักษณะ อย่างนี้มาแล้ว แต่ตอนนั้นมันไม่มีมาตรา 44 มันไม่มีประยุทธ์ มันไม่มีเผด็จการ มันมีประชาธิปไตย แต่สมัยเนี้ย มันมีเผด็จการมีมาตรา 44 ไปอายัดเงินกัน 35,000 ล้านศาลยก ก็ตีอกชกตัว โดยเฉพาะไอ้เนติบริกร แต่ผมไม่อยากระบุชื่อ อ้าวมาดีเบตกัน ว่าคำพิพากษาที่ไหน ที่บอกนายกปู ทุจริต ผมเรียนต่อ
ผมจะไม่ยอมรับ ให้คน 250 คนที่ไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชน
ครับ
มาเลือกนายกรัฐมนตรีของพวกผม นะครับเป็นส่วนประกอบได้แต่ไม่ใช่เป็น คนที่ตัดสินว่าถ้าไม่มีกลุ่มนี้ คนไหนก็เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ผมก็ยอมเป็นฝ่ายค้านถ้าเป็น
ครับ
อ้าวผู้สื่อข่าวเห็นไหม รัฐบาลเนี่ยที่วิบัติมาตลอด คุณประยุทธ์ คุณบริหารราชการบ้านเมืองไม่ได้ ไม่เจริญหรอก ก็คุณมีไอ้คนอย่างนี้ มาร่วมรัฐบาล ก่อนเลือกตั้ง ผมไม่มีทางที่จะรวมกับบิ๊กตู่ผู้ที่ยึดอำนาจโดยการทำลายประชาธิปไตยของประชาชนขอให้ประชาชนเชื่อใจผม ตอนนั้นผมดูแลความสงบเรียบร้อย วันนี้ ก็ข่าวออกมาแล้ว ท่านอัศวินก็ช่วยให้มีการเดินขบวน ท่านกำนันก็ช่วยให้มีการเดินขบวน มึงตกนรกกันแล้ว ท่านอนุทินพนะท่าน แล้วท่านจะมองหน้าชาวบ้านได้ยังไง อาจจะมองหน้าชาวบ้านได้ท่านจะมองหน้าลูกหน้าเมียได้ยังไงว่าท่านเป็นคนมีพฤติกรรมอย่างนี้
สุจริต
เอาพอแล้วที่มึงร่วม รัฐบาลนี่มึงร่วมกับประชาธิปไตยที่ไหน ไอ้อุด้า นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ พรรคประชาธิปัตย์ มึงเถียงมาทีสิ เรื่องไหนก็ขอดีเบตได้ แต่ผมไม่ได้จบ ทางด้านธุรกิจ business law แต่เรื่องไหนก็ได้ไอ้คนอย่างเงี้ย มาเปิดทีวี แล้วมาดีเบตกัน แต่มึงอย่าไปให้เจ้าหน้าที่เขียนมาก่อนนะ ให้ออกจากสมองตัวเอง ผมถึงบอกว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ย น่าสงสาร เอาใครมาร่วมรัฐบาล เขารังเกียจท่านทั้งนั้น เป็นผมเป็นท่าน ผมจะยุบสภา ให้ไอ้หนูกับประชาธิปัตย์ก็อักเลือดตาย มันไม่อยากยุบ มันกลัวประยุทธ์ยุบ ประยุทธ์ก็อ่านไม่เป็น ต้องไปดูว่ามีกี่เสียงไอ้พวกนี้มันไม่มีราคาทางการเมือง